ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้แอดมินก็มีตัวเลขแนวทาง เด็ดๆดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องฟังชมนำกันนะคะ เป็นตัวเลขเอ่อของพระอาจารย์ เพิ่นบอกเลขเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆนะคะได้ข่าวว่าเพิ่นบอกถือมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าคนอยู่บ้านแอดมินเพิ่นไปทำงานอยู่หันนะคะ เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟัง แต่ว่าถ้าเฮาไปสัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกตรงๆบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดไปไสก็ยากลำบากลำบนนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งปันมาเป็นแค่แนวทางเพิ่นมาเว้าสู่ฟังนะคะ เป็นแค่แนวทางเฮาทายทำลงเป็นแค่สื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อแอดมินทายทำเป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วมีสิทธิ์หลุดบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ แต่เป็นเลขพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกตรงๆนะคะ แล้วก็แล้วก็สิมีเรื่องเล่าวของเด็กน้อย เด็กน้อยก็บอกเลขงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ เขาบอกถือสองงวดแล้วค่ะ เป็นเลขข้างล่าง แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สามเขาเจ้าเว้ามาแอดมินก็เลยทายทำมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนำกันนะคะ แล้วก็สิมีเลขของลุงลุงแดงเป็นลุงของแอดมินนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเลขหกโตวนะคะ ฝันเห็นเลขหกโตวลอยมาแต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้สามตัวหน้าเพิ่นจำบ่ได้นะคะ เพิ่นจำได้แค่สามตัวหลัง เพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปันเอ่อ เอฟ ซี ทางช่องนนทิยานะคะสิได้ฟังนำกันห้าชอบห้าจัดชอบก็คอยจัดคอยลงทุนนะคะ เพิ่นแบ่งปันให้เป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อทางนนทิยาทายทำมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังชมนำกันนี่เป็นแค่แนวทางนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเอ่อคนที่เพิ่นให้สัมภาษณ์นี่ก็เว้าเกี่ยวกับเด็กน้อยกับเอ่อพระอาจารย์นี่เพิ่นก็ย้านโควิดนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่อยากออกสื่อเพราะปานใดเพิ่นก็สิหันข้างเว้า เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เห็นก็สิว่าเอาเพิ่นคือบ่หันหน้ามานะคะเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องบ่อยากออกสื่อเพิ่นก็หันข้างเว้าแต่ว่าเพิ่นก็ยังอยากแบ่งปันเฮานะคะว่า อยากเว้าให้ฟังว่าเลขมันมาจั่งซี้จั่งซี้หาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นชอบก็คอยจัดคอยลงทุนนะคะ เพิ่นก็อยากแบ่งปัน แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเอ่อหันหน้ามาตรงๆบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ่อ เอฟ ซี เห็นก็คือสิเข้าใจอยู่เนาะค่ะเด้อว่าเพิ่นคือบ่หันหน้ามาเพิ่นคือหันข้างใส่แล้วก็เว้าใกล้กันบ่ได้นะคะ เวลาสัมภาษณ์ก็นั่งห่างๆกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็อาจสิเข้าใจแอดมินเด้อค่ะเด้อว่าเป็นหยังคือเว้าเอ่อไกลแท้เสียงก็เบานะคะแล้วท้ายๆคลิปแอดมินก็สิสรุปตัวเลขให้ฟังนำกันนะคะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปรับฟังรับชมนำกันเลยค่ะ ว่าเป็นเลขตัวใดนะคะ ไปเลยค่ะ ตัวใดลุงแดงมาเว้าเพิ่นฟังแน่นี่ได้ตัวใดฝันตะเหิงฝันโตแดงกึ่งครึ่งเลยติ
เออ
ค่ะมาถามลุงแดงนะคะ
วันวันว่าเด้ ไอ้นี่ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
สี่ห้าหนึ่ง
เอาว่าเลขหกตัวแหม
หกตัวมันจำบ่ได้จำได้แต่เลขท้ายจำหน้าบ่ได้จำได้แต่เลขท้ายสามตัว
จำข้างหน้าไม่ได้ สามตัวตัวใดก็ค่ะ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่หาหนึ่งฝันมือใดลุงแดง
วันมืดเช้านี่แหละประมาณตีสี่กว่านี่แหละ
ป๊าดฝันตีสี่เขาเจ้าว่าแม่นเด้เนาะ
เออ
ลุงแดงเคยฝันจังสี่บ่
ฝันโยก็ได้แต่สองตัวนะ
แต่ว่าเคยฝันแล้วมันเข่าบ่ฝันแบบนี้
เข่าโยเข่าสองตัวเลย
บ่โดนโดนฝันเที่ยบ่
เออครับโดนโดนฝันที
ป๊าดอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางแล้วลุงแดงได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
อืม ซื้ออยู่
ซื้อตัวนี้บ่
ซื้อเมื่อตะกี้แต่มันไม่ได้เลขตรงนะได้กลับมา
โอ้ได้กลับซื้อตะเหิงซื้อมื้อเช้านี่บ่ค่ะ
ซื้อเมื่อเช้าเนี่ยไปเมื่อกี้นี่แหละไป
บ่ ป๊าด
เอาเอาเอา
ปกติบ่ค่อยฝันมันบ่จังซี่
โอ้นานๆจะฝันสักเทื่อหนึ่ง
นานๆจะฝันแต่ว่ามันเป็นเลขหกตัวมันมาจังใดมันลอยมาจังใด
มันลอยมานะนะลอยเป็นนั่นมาเลย
บ่เครื่องรับเครื่องตื่นบ่ลุงแดง
ครับ เอาเอาเอาเท่านี้แหละ
เลขเลขมันลอยมาเอาย้ำให้หนูกันนะตัวใดเกาะ
สี่ห้าหนึ่งจำได้เลขท้ายสามตัว
อ๋อจำ จำได้แต่สามตัวเลขหกตัวจำบ่ได้ได้จำได้แค่สะ
จำบ่ได้
จำได้แค่สามตัวท้าย
ครับ
สี่หาหนึ่งมันบ่ลุงแดง
แมนสี่ห้าหนึ่ง
อ๋อสี่หาหนึ่ง
เออจำได้สามตัวนั่นแหละไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่
อ๋อหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าบ่มีแม่นบ่คะ
ครับ บ่มีมันได้เลขกลับมาเนาะ
ได้เลขกลับมา
เอ้ได้หนึ่งห้าได้หนึ่งสี่ห้ามา
อ๋อได้หนึ่งสี่ห้า
อืม
แต่ว่าหาหาหาสี่หนึ่ง หา
ห้า
หา
หาสี่ห้าหนึ่งบ่มี
หาสี่หาหนึ่งบ่มี
บ่มี จะมาเล่นใต้ดินนี่แหละ
อ๋อเล่นใต้ดินเอานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่าครับครับอ่า
นี่ก็เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะลุงแดงเพิ่นก็ว่าเพิ่น ฝันได้เลขหกโตวเนาะพี่น้องเนาะ โดนโดนฝันเที่ยเพิ่นบ่ค่อยฝัน แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้เลขหกโตวแต่ว่าจำบ่ได้ สามตัวหน้าจำบ่ได้จำได้แต่ สามตัวหลังนะคะสี่หาหนึ่งนะคะเป็น ตัวเลข อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะเฮาบ่รู้ว่าเลขมันสิออก ตัวใดขนาดอันเพิ่นวางใดก็พาอัน พาวัดป้าอันงวดบางย่านี่เพิ่นให้ถือบ่ก็พ่วง
ถือกงวดบ่หันเพิ่นว่าต้นไม้นั่นต้นละอั่นเจ็ดสิบแปดบาท
ต้นละเจ็ดสิบแปดบาท
แม่น
เอาเพิ่นบอกเลขแต่ว่าเพิ่นบ่บอกตรงๆมันบ่
บ่เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ตีเป็นเลข
อ๋อบ่ให้ตีไป
เพิ่นมีแต่ว่าต้นไม้ต้นละเจ็ดสิบแปดบาทเด้อแม่ออก
เอาคนถือหลายบ่บัดนี้
ว้ายเขาเจ้าถูกเบิดบ้านเขาว่าจั่งซี้บ้านหนองหว้าคำมะแก้วป่าหวาย
เอา บัดนี้งวดนี้บอกไปบัดนี้
งวดนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกว่านเขาเจ้าไปปลูกเมื่อวานนี้
เอาต้นไม้อีหยังคือให้ปลูกซุมื้อแท้ฮะนี่
เอ้าเพิ่นซื้อที่แปลงยาวๆวัดป่านั่นมันสุดส่ำนี้ส่ำพู้นน่ะเรือนแม่ใหญ่ใหญ่
เออเออ
เขาเจ้าเลยปลูกปลูกงวดก่อนนี่ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
เออ
บัดนี้งวดนี้เมื่อวานเพิ่นเลยหาหาต้นไม้มาได้อีก
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ออกมื้อนี้ต้นไม้ต้นละสิบห้าบาทเด้อแม่ออกเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อเบ่บ่ได้บ่ได้บอกเลข
ได้มาวันไหนก็สิปลูกวันนั้นตัว
บ่
ที่ว่าต้นไม้ต้นละสิบห้าบาท
แม่น
อ๋อ
บอกแต่จังซี่งวดก่อนก็บอก
คนคนหลายบ่ได้ยินนำกันเบิด
หลายอยู่
ได้ยินตัวเดียวกันเบิด
เป็นห้าสิบหกสิบคนผุนไปปลูกเมื่อวานนี่
อ๋อได้ยินตัวเดียวกันเบิดเลยแม่นบ่
แม่นเออ
ต้นละสิบห้าบาท
ต้นละสิบห้าบาทได้ไม่ออกเพิ่นว่า
อืมพาวัดป่า
วัดป่าอนุสรณ์บ้านหนองหว้า
เนาะ อ๋อตัวได้ตัวได้ซื้อไว้ไปล่ะ
บ่แล้วหัวตะมาเว้านี่กับเพิ่นมาสอนเลี้ยงเลขเด็กน้อยอีกนี่ล่ะ
ติ เพิ่นเพิ่น บัดนี้เด็กน้อยอะฟะเว้าเรื่องอันอันว่างหันเว้าเรื่องพระเนาะพระงวดก่อนบอกเจ็ดแปดแม่นบ่
แม่น แม่นต้นไม้ต้นละเจ็ดสิบแปดบาทได้ไม่ออกเพิ่นว่า
อ๋อมันเลยออกแปดเจ็ดเนาะบัดงวดนี้ว่าต้นละเท่าใดก่อ
แม่น ต้นละสิบห้าบาท
ต้นละสิบห้ามันเลยออกโอ้มันบ่ทันออกมันงวดนี้
แม่น บ่แล้วเออมันได้ออก
บ่เดี๋ยวบ่ทันออก
<laughs> หยุดก่อนเดี๋ยว
เออ
งวดนี้บัดนี้เดี๋ยวเว้าเรื่องเด็กน้อยบัดนี้
มันไวโพด
เด็กน้อยว่างหันเพิ่นว่า
เด็กน้อยงวดก่อนนี่บอกตัวใดก่อบอกถูกจักงวดแล้วก็เด็กน้อย
ห้าหกห้าหกมันเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นว่า
เออเออ เออ
บัดงวดนี้มันเลยว่าสี่ศูนย์สี่ศูนย์
เอา
อืม
มันเว้าวานนี้
อืมมันมันบอกถูกจักงวดแล้วก็เด็กน้อยผู้นี้
เพิ่นนำมางวดห้าศูนย์มันก็ถูก
อา
บัดนี้งวดห้าหันก็ห้าหกก็ถูก
อ๋อบอกถูกสองงวดแล้ว
เออบัดนี้งวดนี้ว่าสี่ศูนย์
อันงวด งวดนี้ที่ งวดนี้งวดที่สามว่า
สี่ศูนย์สี่ศูนย์มันเฮ็ดมือคือเก่าแหล้วว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อ๋อเห็นเด็กน้อยจักขวบ
คือว่าเด็กน้อยห้าขวบ
อืม
อืม
เด็กน้อยห้าขวบ
เออ
เขาแสดงว่าเขามีเซนส์ของเขาเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าข้อยมักซื้อเลขเพิ่นเลยบอกข้อยซื้อเบิ่ง
อืมซื้อเบิ่งแหน่ตัวก็เลยมาเว้าเป็นแค่แนวทางเนาะ
เออ แม่นก็เลยมาวังคะแลงก็เลยมานอนอยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้ถ้าได้ไปไสมาไสอยู่เมียเจ็บแอว
แบ่งปันกัน อื ม
มาให้ดู
แต่ว่าส่วนมากอั่น
มันบ่หนักปานหยังที่สัว
จั่งพระนี่เพิ่นก็สิบอกเทื่อละโตแม่นบ่
บักเท่
มีบ่แบบนี้จะ
พระนี่
เพิ่นมีแต่บอกว่า
ได้
แล้วบางแดหนาตึนๆอยู่พุ่น
จั่งซี้แหละ
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าตามเขาเจ้าอยู่หั้นบ้านหนองหว้าเขาเจ้าว่าเพิ่นบอกถูกดีอยู่
ติอืม
ถูกเรื่อยๆว่าซั้น
เอาพญาติน้องเอาพญาติน้อง
จะเฮ็ด
อืม
งานน้อง
เฮียวัดแล้ว
แต่ว่าเด็กน้อยนี่หัวแต่บอกงวดนี้งวดที่สามแม่นบ่
แม่น
อ๋องวดนี้งวดที่สาม
ก็จำนั่นล่ะ
งวดศูนย์ห้ากับงวดห้าหก
เก็บจะหันมาจำ
อ๋อเด็กน้อยแต่ว่างวดนี้งวดที่สามบอกสี่ศูนย์แม่นบ่
เออ แม่น แม่น
แต่ว่าพระนี่เพิ่นบอกเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น
อืม
ฟังแม่ใหญ่ใยเพิ่นบอกหลานแม่ใหญ่ใยตัวใดบ่ข้อยโทรศัพท์ข้อยร้างในคันข้อยสิว่าตัวพ่อก็บ่ได้ถือมาเห็นบ่
อื ม บ่แต่อั่นพระนี่เพิ่นบอกงวดงวดก่อนนี่บอกต้นไม้ต้นละเจ็ดสิบแปดบาท คนถูกหมดบ้านบ่
แม่น
แหมเอื้อยบ่ได้ยินนำเพิ่นว่ะ
เออวัดป่าอนุสรณ์นี่เด้ทางเข้านี่
เราไปเฮ็ด อืมๆอืมรู้จักอยู่
เออ
อ๋องวดนี้เพิ่นว่าต้นไม้
เอาไว้ได้
เอายายกินหมากสิล่ะ
ต้นละสิบห้าบาท
แม่นต้นละสิบห้าบาท
เอายายกินหมาก
ตามให้มันละจังกิน
ได้ไม่ออกเพิ่นว่า
เอ้ยบิวตี้เอ้ย
อ๋อ
แซ่บบ่
เพิ่นก็ย้ำอยู่แต่สิบห้าแม่นบ่
ยืดทางเป็นบ่าวแล้ว
แม่น
สูงแล้วบัดนี้
ถาม ว่ามันก็มีอันเดียวนะสู
แต่ว่าเด็กน้อยสี่ศูนย์เด้อเนาะ
แม่น
สี่ศูนย์ก็สิสรุปตัวเลขเลยนะคะ ในคลิปนี้ที่ลุงแดงเพิ่นฝันเห็นเลขหกโตวจำได้แค่สามตัวท้ายก็คือสี่หาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสี่หาหนึ่งหรือตัดสองตัวอาจจะเป็นสี่หาหาสี่หรือหาหนึ่งหนึ่งหานะคะ แล้วก็พระอาจารย์ที่เพิ่น เอ่อบอกเลขบอกตรงๆบ่ได้ที่ว่าซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ ต้นงวดที่แล้วก็ว่าต้นละเจ็ดสิบแปดบาทนะคะ งวดนี้ก็ว่าต้นละสิบห้าบาทนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งหาหาหนึ่งแล้วก็เด็กน้อยบอกเลขงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะพี่น้องเนาะงวดที่สามเขาบอกงวดแรกก็คือศูนย์หานะคะ งวดที่ผ่านมาก็คือหาหกนะคะ แต่ว่างวดนี้เขาบอกงวดนี้บอกสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้มีเลขสี่หาหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะ สุดท้ายนี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเฮ่งเฮ่งรวยรวยๆ ถูกหวยนำกันทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ